โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟนะครับเป็นแนววอร์ซี แฟนตาซีนะฮะนี่ spawn ก็จะประมาณนี้เลยไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ สำหรับใครที่ตามมานะครับก็รับไปเลย50เซต50 1เซตไปฟรีๆนะครับ แล้วทุกคนก็มาเล่นยิงกันเองนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ นะ กล่องก็จะมี กล่องนี้ เนี่ย กล่องเขาเรียกกล่องอะไรวะ กล่องอะไรเนี่ยแหละนะครับเปิดมามันก็จะเป็น เซตนี้เซตที่ว่าผมใส่อยู่เป็น หัวนับโว50นะครับนี่เซต50มันก็จะมีความนี้กางเกงตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงวิ่งเร็วนะครับด้วยนะทุกคน ปั๊บ กระโดดอะไรประมาณนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาแล้วเล่นแล้วว่ะ ไม่รู้มาจากไหนนะ โอเคเดี๋ยว เราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น map ต่างๆมีตั้งแต่ฟาร์มบอสโซน PVP 1v1 map อะไรอาร์โลอะไรพวกเนี้ยนะครับ นะนี่เดี๋ยวเราให้ของมันไป เดี๋ยวช่วยมา มันก็จะเป็นเซต50นะ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นของฟรีนะครับปั๊บได้มาก็จะเป็นเซตเทพเจ้าทอเซตสำหรับผู้เล่นใหม่ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาของให้ ผู้เล่นนี้ไปนะครับ เราเอาไปเถอะ เราไม่เอานะครับ เนี่ยเอาไป เดี๋ยวชวนเขาก่อนมายิงกันมายิงกัน ใส่เซตกัน แล้วก็รีวิวคร่าวๆนะครับ ไม่ได้มารีวิวนานเพราะอยู่ข้างนอกรีวิวนานไม่ได้ โอเคมา ดิมา MKVS นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู โอ้โห เขาแอดมินก็ กำลังแก้อะไรอยู่เนี่ยแหละดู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  เช็คดู ดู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 ปั๊บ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  อุ้ยถึงแล้วเนี่ย อุ้ยมันอ่ะทุกคนมันอ่ะรู้แค่ว่ามันอ่ะ รู้แค่ว่ามันอ่ะ รู้แค่ว่ามันอ่ะ รู้สึกเหมือนจะมีระบบโดนหัวอยู่มั้งอ่ะ โอ้โอ้โอ้เอาดิเอาดิยืนวัดมาดิมาดิ มาดิ โอ้เมื่อกี้โปรแกรมอัดหลุดนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังบวกกันอยู่เลย เออเอออือหือ ปั๊บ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  เฮ้ยปั๊มยาสู้ มาดิ นี่เราได้เปรียบเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ได้เปรียบได้เปรียบงี้ไม่ได้ โอ้โหดูดูดู โอ้ยโคตรคมอ่ะ โคตรคมอ่ะ โอ้โหตึง เขาว่างี้ไม่ตึงวะ ตึงจัดเลยอ่ะ ตึงจัดตึงตึงได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะครับทุกคนแจ๋วอยู่ เอาเฮ้ยมาสิ เราจะใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่ได้ เพราะว่าเรา บอกไม่ถูกนะครับ รอเขาก่อนแป๊บนึง เราจะใช้มาโครแบบตึ๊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 บอย่างเงี้ยแบบ สับเปลี่ยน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 เงี้ยนะครับ เดี๋ยว วันนี้ พรุ่งนี้ก็มีลง2คลิป นะครับอัดตอน4 ทุ่มนะครับโอเค ไม่รวมตอนตัด โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปรีวิวอีกสักนิดนึง คนมันไม่ค่อยมีเยอะนะครับ ก็ทุกคนก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปก็ประมาณ นานอะนานแบบนานไปเลยอะ นี่กลับมาแล้ว เราก็จะมาแมป โซน PVP เหรอ ครับทุกคนก็มาลองเล่นดูนะครับผมก็แนะนำได้แค่นี้นะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ใครที่อยากให้โปรโมทก็สามารถจ้างผมได้นะครับ บ๊ายบาย เจอกัน จุ๊บจุ๊บ